สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าจ้า ก็มาปล่อยงัวเก่าละจ้า สวยมาแดดฮ้อนคักเนาะค่ะ ฮ้อนแต่ 3 โมงเช้าไปเลย ไปลูกไปไป อันนี้ 6 โมงครึ่งเด้อค่ะนี่ ก็ยังแดดเลยนี่ นี่อุณหภูมิแฮงสิ 42 องศาจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ย เฮ็ดจั่งใดเอาบ้านเมืองเฮา ก็รักษาสุขภาพกันแหน่เด้อค่ะ ผู้เลี้ยงวัวก็รักษากันล่ะจ้า ก็เลยฟ้าวปล่อยงัวแต่เช้าจ้ะพี่น้อง 3 โมงก็สิไล่เข้าฟาร์มเข้าฮ่มแล้วจ้า บ่ไหวจ้ะพี่น้อง น้ำนี่บ่ให้ขาดเด้อค่ะ ไปลูกไป ไปไป ตื่นเช้ามาก็มีหน้าที่ไล่งัวจั่งซี้ล่ะจ้า นึ่งข้าวสุกแล้ว มื้อนี้บ่ทันได้เฮ็ดกับข้าวอยู่พี่น้อง ฟ้าวมาไล่งัวไปนาซะก่อน ฮ้อนแดดเนาะค่ะ สวยมา เทิงบ่ได้ฟ้าวปานใด อ้ายลาวบ่ได้ไปเฮ็ดงานจ้า บ่ทันได้มีหม่องดันดินเนาะค่ะ ก็เลยสวยๆ แหน่จักหน่อยค่อยเฮ็ดกับข้าวก็ได้ดอกจ้า เพราะว่าลาวบ่ได้ฟ้าว ไปลูกไปไป ไปไป นางงามนี่ก็ซ้า นางสาวไทยนี่ซ้าตลอดกาลนี่ ย่างนมนายนมนายอยู่พี่น้องเบิ่งแหน่ โปรดสังเกตที่ตะเว็นพี่น้องเบิ่งแหน่ค่ะ ฮ้อนคัก เบิ่งแหน่ เบิ่งแสงตะเว็น ฮ้อนมาฮ้อนเบิ่งแสงตะเว็นเอา ไปลูกไปไป นี่ค่ะ มอเตอร์ไซค์บ่ได้ขับซาเล้งจ้า ไปไป แต่เช้าเลย ไปไป หาเก็บกินหน่วยต้นสามสาหรือต้นก้ามปูเนาะค่ะ ไปลูกไปไป ไปเลย ไปลูกไปไปไป แฮ่แฮ่ ไป แฮ่ ไป ไปหน้า ไปหน้า บ่แว่ บ่แว่ลูก แฮ่ ไปหน้า สิมอก ไปไป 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 แฮงฮ้อนแดด ไป ไปลูกไปไป แฮ่แฮ่ ไปไป สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง แต่ละมื้อละเว็นจ้า กับไล่งัวเนาะค่ะ ไปลูกไป ไป เฮ้ย เฮ้ย ไปลูกไปสิมา ไป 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 ฟ้าวย่าง ฟ้าวไปกินหญ้า เดี๋ยวไป ไว้มาเขาโฮม ไปลูกไป ไป ไป เร็ว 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 โอ้ กินข้างฮั้วข้างทางอยู่ โซสิฮอดนา ไป ไปลูกไป ไป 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 บ่แว่ลูก บ่แว่ ไป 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 ฮ้อนแต่เช้า จ้า <laughs> ขอบคุณค่ะ ย่าแล้วนั่งถ่าใส่บาตร ไปลูกไป ไปเลยครับ ไปพี่น้อง ไปไปพี่น้องเบิ่งแหน่ ต้นดอกแคนาเด้อ แคป่านี่บ่หาแต่อยู่นาเด้อจ้ะ อยู่ในบ้านก็ได้กิน เพิ่นปลูกไว้ในบ้าน นาเพิ่นอยู่ติดบ้านเนาะค่ะ เพิ่นจ้ะ กำลังหล่น กำลังหล่นหลายเลย บ่หาแต่ปลูกไว้นาก็ได้กินได้จ้านี่ ซ้ำสิลวกสิแกงกินนี่พี่น้องเบิ่งแหน่ ขาวเต็มถนนอยู่พุ้นน่ะ เต็มต้นก็มีจ้า